ปลูกผักปลูกผักปลูกผักทำสวนครัวไม่ต้องกลัวอดผัก ปลูกอะไรก็ต้องรู้หลัก ปลูกอะไรก็ต้องรู้หลักถึงจะได้ผักเอามาต้มแกงกินถึงจะได้ผักเอามาต้มแกงกิน นิ้วมือของฉัน เรียงกันเป็นแถว ฉันนับดูแล้ว10 นิ้วพอดีนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัดเล็บทุกทีไหว้สวยทุกที่ สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนครับ คุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อย คุณครูออสห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาล1วันนี้มาพบกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์เด็กๆนะครับ จะได้วาดภาพระบายสีใบงานเด็กๆ พร้อมหรือยังใบงานที่คุณครูให้ไปพร้อมหรือยังครับ ใบงานอะไรนะ ใบงานหน่วยผักสิครับเพราะเราเรียนอยู่ในหน่วยของผักเรียนนี้กิจกรรมสร้างสรรค์คุณครูมีใบงานครับ เด็กๆ ได้ใบงานไปแล้วเตรียมพร้อมนะครับ ใบงานนี่ครับผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน มีอะไรบ้างครับ ในนี้มีอะไรบ้างครับ เด็กๆดูสิครับในใบงานมีต้นหอม มีแครอทมีกระเทียม มีหัวผักกาดและก็มีมะละกอ เด็กๆอยากระบายสีหรือยังครับ อยากระบายสีเตรียมสีครับ ให้เตรียมสี3สีเท่านั้นเองก็คือ สีส้ม สีส้ม orange สีเขียวอ่อน เหมือนเสื้อครูออสเลยนะครับ สีเขียวอ่อนนะ สีเขียวเข้ม พอละ3สีแค่นี้เลยวันนี้ไม่ต้องไปค้นกระเป๋าสีมาเยอะ เลือกสีเฉพาะที่เราจะใช้ตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยจะได้ไม่งงจะได้ไม่สับสนและจะได้เร็วในการทำงานเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของการจัดระเบียบการเตรียมอุปกรณ์ สี3สีพร้อมแล้ว สีเขียว เข้ม ระบายอะไรเอ่ย สีเขียวเข้มเรามาระบาย มะละกอกันนะครับมะละกอใช้ สีเขียวเข้มขีดตามขอบก่อนนะครับ ขีดตามขอบแล้วก็ระบายขึ้นลงขึ้นลงมันเป็นลักษณะ รูปที่ยาวก็ต้องระบายขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ได้แล้วมะละกอนะครับ ต่อไปหยิบสีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนระบายอะไรครับ สีเขียวอ่อนระบายหัวผักกาดนี่หัวผักกาด ระบายสีเขียวอ่อน ขีดขอบขีดขอบก่อนนะครับ ขีดขอบให้ได้จังหวะ เพื่อที่จะสีจะได้ไม่เลอะออก แล้วก็เพิ่มความเข้ม แล้วก็เพิ่มมิติของภาพ ขีดสีเขียวอ่อนนะครับ แล้วก็ขีดสีเขียวอ่อน อ้อมหัวผักกาดเอาไว้ เพื่อให้เป็นรูปร่างลักษณะหัวผักกาดนะครับ เสร็จแล้วครับ สวยไหมครับ หัวผักกาดต่อไป สีเขียวอ่อนอีกเช่นเดิม ระบายสีกระเทียม กระเทียมนะครับ ลักษณะของกระเทียมเด็กๆเคยเห็นไหมครับ อยู่ในครัวพ่อคุณแม่ให้เด็กๆได้ชมกระเทียมด้วยนะครับ กระเทียมก็จะระบายสีสดนะครับ ซึ่งเป็นพืชเป็นหัวอยู่ในดินนะครับ ก็ระบายแค่ใบเขียวๆหัวเป็นสีขาวแบบนี้ก็ขีดขอบสีขาว ขีดขอบสีเขียวเอาไว้เป็น รูปร่างเอาไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไป เรามาดู แครอท แครอทระบายสีเขียวที่ใบ สีเขียวที่ใบแครอทนะครับระบายสีเขียว ต่อไปใช้สีส้มสีส้มก็ระบายที่ หัวแครอทเป็นสีส้มเด็กๆเคยเห็นแครอทหรือยังใครเคยทานแครอทบ้างครับนี่คือแครอทสีส้มใบสีเขียวและสุดท้ายต้นหอม ต้นหอมเราก็จะระบายสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับสีเขียวก็ระบายที่ใบ ต้นหอมนะครับสีเขียว ส่วนตรงหัวนี้เป็นสีขาวนะครับปล่อยเอาไว้เนาะ สีเขียว ได้ไหมครับทำได้ไหมครับใช้กี่สี3สีแค่นั้นเองสีส้มสีเขียวเข้มและเขียวอ่อน เราก็จะเสร็จสมบูรณ์ด้วยภาพ ของเราผลงานของเรานำผลงานของเราถ่ายภาพนะครับส่งมาที่ไลน์เพื่อให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยเป็นยังไงบ้างครับสวยไหมครับภาพผลงานของเรา ผักในศิลปะสร้างสรรค์หน่วยผัก คุณครูนำมาให้เด็กๆได้รู้วิธีระบายเด็กๆก็ใช้จินตนาการนะครับ แครอทสีอะไรครับ สีส้มเก่งมากผมมือหน่อยส่วนมากผักที่เด็กๆได้ชมนะครับตามคลิปที่คุณครูสอนหน่วยชื่อผักไปแล้วก็คือจะมีสีเขียวสีขาวเป็นต้นนะครับอ่ะเด็กๆทำได้ไหมครับค่อยๆทำนะครับผู้ปกครองดูแลเป็นที่ปรึกษาใช้สีแค่3สีเขียวเข้มเขียวอ่อนแล้วก็สีส้มสู้ๆนะครับเรียนออนไลน์หน่วยผักกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆจะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินฝึกสมาธิฝึกกล้ามเนื้อมือนะครับเด็กๆสู้ๆนะครับโชว์ผลงานทำเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งมาที่ไลน์ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยผักในวันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอเด็กๆนะครับตั้งใจทำกิจกรรม ขอให้เด็กๆจง มีความสุขในการทำกิจกรรมมีสมาธินะครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ